สวัสดีครับผู้ใหญ่
เบอร์ไหนครับ
เบอร์ไหนครับเบอร์ไหน
โดนหลาย
เอาโดนหลายเบอร์โอเคนะครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้าน ห้วยโจดตำบล โนนข่าอำเภอ พลจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวัสดีวันที่30นะครับใครถูกหวยบ้างนะครับขอเสียงหน่อยแล้วกันนะครับใครไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไร สู้ต่อไปครับวันหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับวันนี้มีตรวจรายละเอียดนะครับก่อนส่งมอบงานนะครับ บ้านพักอาศัยคสล นะครับขนาด1ชั้นนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็1ห้องรับแขกนะครับ เจ้าของโครงการคุณจริยพรแก้วบุภา นะครับ กับคุณแม่นะครับวันนี้ ด้วยภารกิจยังไม่สะดวกมารับงานนะครับตอนนี้ยังดูไลฟ์สดที่กรุงเทพอยู่ คือบ้านหลังนี้นะครับราคาก่อสร้างอยู่ที่1ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทถ้วนนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขกนะครับโครงสร้างหลังนี้นะครับเป็นโครงสร้างฐานแผ่นะครับคานคอดินยกพื้นสูงจากขนาดตัวบ้าน65เซนนะครับบันได3ขั้น นะครับ ฟังก์ชันในบ้านนะครับประกอบด้วยนะครับเฉียงหน้าบ้าน เฉียงหน้าบ้านจะเป็นฝั่งทางขึ้นนะครับจะขึ้นอยู่ทางที่ตะวัน ทิศใต้นะครับทิศใต้บันได3ขั้นนะครับ บันไดปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับลายหินอ่อน สีขาวแต่ลายหยาบนะครับเป็นช่วงยาวนะครับขึ้นมาด้านบน มีมานั่งสำหรับนั่งดูนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ มีเป็นมานั่งเป็นตัว L นะครับส่วนเฉลียงนะครับมี ลาย คลาสสิกนิดนึงคือขยักนะครับด้านในจะโทนเป็นโทนสีเทานะครับส่วนฝ้าเพดานจะเป็น ลาย ของ PT นะครับเป็น ฝ้าหลุมด้านหน้าอันนี้เราแถมให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับแต่ถ้าเกินราคาที่เรากำหนดให้เรา คิดตังค์เพิ่มส่วนไฟนะครับเป็นคริสตัล นะครับคริสตัลสีทองนะครับเป็นไฟ3 step นะครับมี day time นะครับแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยวะ warm นะครับเป็น3 step นะครับอันนี้คือฟังก์ชันด้านหน้านะครับฟังก์ชันด้านหน้า เปิดเดินเข้ามาประตูนะครับเป็นอลูมิเนียม อบขาวกระจกเขียวใสหนา5มิล นะครับมีลูกฟักสองข้าง นะครับเป็นประตูโล่งนะครับพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับภายในบ้านหลังนี้นะครับตกแต่งด้วยโทนสีขาวลายหินอ่อนเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60 x 60ห้องโถงค่อนข้างจะกว้างนะครับ เป็นห้องโถงที่กว้างมากนะครับฝั่งซ้ายมือของโถงนะครับ จะเป็น ที่วางทีวีนะครับแล้วก็มีปลั๊กนะครับส่วนหน้าต่างนะครับหน้าต่างห้องรับแขกนะครับเน้นเป็นเทโมงนะครับจะมีบานเปิดอยู่2บานก็เปิด นะครับ นี่ครับมีบานเปิด2บานนะครับอีกหนึ่งบานอยู่ตรงนู้น นะครับส่วนตรงนี้บานกระจกตรงนี้จะเป็นบานยาว เพื่อรับลมนะครับค่อนข้างจะกว้าง นะครับกว้างคือเป็นอะไรที่แบบดูหรูหราโอ่อ่านิดนึงนะครับ ส่วนผนังภายในนะครับ เป็นสีขาวเบอร์ 5001 นะครับกรุด้วยบัวสี น้ำตาลเข้มนะครับสีน้ำตาลเข้มรอบนะครับฝ้าเพดานจะแบ่งออกเป็น2ขนาด เป็นวงรี3 step นะครับ รอบวง จะเป็นไฟ LED ของ ดาวไลท์ขนาด18 วัตต์4ชุดส่วนบนหัวผมนะครับ <coughs> ขอโทษทีส่วนบนหัวผมนะครับจะเป็นคริสตัลเหมือนกันคริสตัลเหมือนซาลาเปา มีดวงรอบ เป็นลายนะครับมีไฟชุดนี้ก็สาม step เหมือนกันนะครับแต่ connect เดียวกับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคริสตัลเหมือนกันเป็นของเขาเรียก modern show นะครับชุดนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ 16,500นะครับชุดนี้นะครับอยู่ระหว่างหน้าทีวี นะครับอันนี้คือเฉพาะห้องรับแขกนะครับอันนี้คือห้องรับแขก นะครับตรงนี้ ค่อนข้างจะกว้างแล้วเดินมานะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นวงกบไม้สังเคราะห์ประตูเป็นประตูลามิเนตสีเทาเข้มตัดด้วยโทนตัดด้วยลายสีดำ นะครับที่เป็นลายสีดำเพื่อที่จะให้มัน balance กับส่วนของพื้นนอกบ้าน นะครับอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับขนาด3เมตร50คูณ3เมตร50หน้าต่าง4บานทั้งหมดเป็นบานโครงสร้างทั้งหมดนะครับไม่มีบานเลื่อนเพราะว่ามันเป็นสไตล์ออกของ modern contemporary นิดนึงนะครับ พื้นด้านในนะครับ เป็นสีเดียวกันกับด้านนอกปลูกด้วยบัวเหมือนกันส่วนห้องที่หนึ่งส่วนตรงที่คุณท็อปยืนนะครับจะเป็นปลั๊กแล้วก็ ทีวีนะครับหันหัวไปทางนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นปลั๊กไว้สำหรับวางเสียบพวกอาจจะมีโน้ตบุ๊กพวกอะไรที่เราใช้ทีวีพวก พัดลมพวก โทรศัพท์นะครับอันนี้คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ติดกับห้องนอนที่หนึ่งนะครับในแบบเป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สองประตูและวงกบเป็น concept เดียวกัน นะครับ เป็น concept เดียวกันลูกบิดเป็นเหมือนกันเป๊ะ นะครับขนาดห้อง เท่ากัน3เมตร50คูณ3เมตร50เท่ากันแต่ห้องนี้นะครับ จะมีกระจกบานใหญ่หนึ่งบาน นะครับ เปิดรับลม ค่อนข้างจะกว้าง
สูง
สูงกว้างแล้วก็สูงครับลมเข้ามาเย็นมากนะครับส่วนประตูฝั่งซ้ายมือของผมนะจะเป็นบานกระทุ้งข้าง
กระทุ้ง
นะ โทนสีภายในห้องเป็น number 5001 เหมือนกันนะครับกระเบื้องภายใน เป็นกระเบื้องแกรนิโตสีขาวลายหินอ่อนกรุด้วยบัวเหมือนกับห้องนอนที่1นะครับห้องนอนที่2เหมือนกัน ลักษณะการวาง คอนเซ็ปต์ห้องเหมือนกันฝั่งนี้จะเป็น หัวที่ทีวีนะครับมีปลั๊กและก็ปลั๊กอยู่ตรงฝั่งนู้น ด้านบนนะครับฝ้าเพดานเป็นฉาบเรียบนะครับไม่ได้มีหลุมนะครับถ้ามีหลุมทางบริษัทที่เพิ่มไม่ได้แถมฟรีครับไฟเป็นของมันตั้นนะครับ3 step เหมือนกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจบห้องนอนที่1ห้องนอนที่2แล้วเดี๋ยวเชิญคุณท็อปเข้าห้องน้ำกับคุณสมควรเพราะว่าเขาชอบเล่นในห้องน้ำ
ครับห้องน้ำนะครับก็จะเป็น ประตูนะครับเป็น UPVC สีขาวนะครับ ตัดด้วยแถบสีน้ำตาลเพื่อให้รับกันกับวงกบนะครับก็คือลูกปลั๊กก็จะเป็นบานเป็นเกล็ดนะครับ2ชุดบนและล่างนะครับส่วนลูกบิดก็จะเป็นลูกบิด ที่สามารถใช้ เหรียญบาทไขได้นะครับ โทนของผนังห้องน้ำของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นเน้นเป็นโทนขาวนะครับขาวเรียบๆดูแล้วโปร่งสบายตานะครับจะเน้นบ้านหลังนี้ดีไซน์ก็จะเป็นเน้นโทนโปร่งนะครับก็คือ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจออ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าตัวนี้จะเป็นดีไซน์เป็นชนิดเป็นวงกลมนะครับเป็นแบบ ตั้งบนเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็จะมีกระจกใส กระจกเงาโทษทีครับกระจกเงาเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับถัดจากชุดอ่างล้างหน้ามาก็จะเป็นชุดชักโครกนะครับชุดชักโครกตัวนี้ก็จะ มีสองระบบเป็นกดเบาแล้วก็กดหนักนะครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถเทน้ำได้เพราะว่าช่วงกลางวันน้ำคนค่อนข้างจะใช้เยอะ
แรงดันไม่พอ
แรงดันยังไม่ได้พอเพราะยังไม่ได้ติดตั้งปั๊มนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะ test ระบบน้ำได้แต่เบื้องต้น test ไปแล้วล่ะ test ระบบจาก main มิเตอร์อีกเครื่องหนึ่งไปแล้วอีกไม่ใช่มิเตอร์ของบ้านข้างๆบ้านของบ้านญาติของคุณส้มนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทีนี้
นี่อันนี้
ถ้าเหลือมานะครับเป็นคุณเมื่อกี้คุณท็อปบอกว่าชักโครกเสร็จเรียบร้อยแล้วชักโครกมีขนาด 3/4 มีหนักกับเบานะครับติดกับชักโครกนะครับจะเป็น partition กั้น นะครับตัว partition เนี่ยครับจะมีที่วางของนะครับไว้สำหรับวางของ นะครับนี่ สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรนั่นแหละครับตามชุดถามขนาดห้องน้ำห้องนี้นะครับห้องค่อนข้างจะใหญ่2เมตรคูณ3 2เมตร50คูณ2เมตรนะเป็นห้องน้ำห้องเดียว พื้นนะครับจะแบ่งลักษณะคนละข้างคือ ตัว ผนังฝั่งเนี้ย ห้องตรงเนี้ยจะเป็นเปียกนะครับส่วนลงไปด้านล่างจะเป็นแห้งนะครับ
อันนี้แห้งอันนี้แห้งอันนี้
ใช่ครับ ส่วนฝั่งของติดกับหัวคุณสมควรเนี่ยคุณ <laughs> อันนี้แหละเป็นราวแขวนผ้านะครับเป็นราวแขวนผ้าเวลาเราอาบน้ำนะครับขยับเข้ามาด้านในนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันเทสไม่ได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นที่วางของอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีฝักบัว นะครับ ฝักบัวเป็นตรงเหลี่ยมนะครับ ลายฉุกนิดนึง แล้วก็อันนี้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้แล้ว แต่คือระบบเรา test ต่อไปนะครับ เชิญห้องครัว ห้องสุดท้ายของบ้านนะครับ เดี๋ยว เชิญข้างในนะครับ ห้องครัว
ห้องครัวนะครับบ้านหลังนี้ก็จะ
ประตู
ประตูก่อนเลย
บริหารประตู
ยังเอาบุหรี่ไหม
มาดูประตูก่อนนะครับก็คือประตูห้องครัวตัวนี้นะครับก็จะเป็นUPVC สีขาวครับเหมือนกันกับห้องน้ำนะครับเป็นวัสดุชนิดเดียวกันแล้วก็แต่ว่าต่างกันที่ ลายนะครับลายตัวนี้จะเป็น ช่อง6ช่องนะครับ อุ้ย อะไรดื้อจริงๆเลยคุณสมบัติเนี่ย ห้องครัวนะครับห้องสำหรับบ้านหลังนี้ค่อนข้างจะกว้างมากนะครับก็จะมีเคาน์เตอร์ของหลังนี้จะเป็นรูปตัว L นะครับตัวนี้จะเป็นที่สำหรับวางเตาแก๊สแบบฝังนะครับเป็นทางเจ้าของบ้านเอามาวางเนาะ ของเราทำเผื่อให้เรียบร้อย ส่วนทางฝั่งซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับก็คือ เคาน์เตอร์ตัวนี้ จะมี กันเปื้อนสูง80 เซน นะครับ80 เซนเป็นลาย สี่เหลี่ยม ลายสี่เหลี่ยมสีขาวแถบดำนะครับส่วน top เคาน์เตอร์ตัวนี้ top เคาน์เตอร์จะเป็นสีดำนะครับกระเบื้องแกรนิโต้60x60 สีดำนะครับส่วนตัวห้องครัว ก็จะเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับมี ประตูเขาเรียกเป็นประตูเปิดใต้เคาน์เตอร์นะครับ2ชุด
ไว้ service
ชุดแรกจะเป็นตัวบานคู่แล้วก็ชุดที่2จะเป็นตัวบานเดี่ยวนะครับชุดเรามาดูชุดบานคู่กันก่อนชุดบานคู่ตัวนี้จะอยู่ใต้ อ่างล้างจานนะครับสำหรับวาง เปิดสำหรับ service ชุด สะดืออ่างล้างจานนะครับกรณี เก็บเอาขยะออกนะครับก็จะได้ง่ายต่อการ service แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาเก็บเป็นที่เก็บของ นะครับที่เก็บของ ตัวนี้ แล้วก็ชุดประตูบานเดี่ยว ชุดประตูบานเดี่ยวตัวนี้จะอยู่ใต้กับเตาแก๊ส นะครับก็คือสำหรับเอาถังแก๊สเข้ามาไว้ ข้างล่างนะครับส่วนใต้เคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะปูกระเบื้องทั้งหมดเลยเก็บทาสีผนังปูกระเบื้องเข้าไปชนเรียบร้อยนะครับก็คือดูแล้วสะอาดตานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่องอเนกประสงค์ นะครับสำหรับวาง ข้าวของต่างๆนะครับก็คือ ห้องครัวตัวนี้พื้นห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นใช้ลายเดียวกันกับตัวบ้านนะครับทั้งหมดก็จะเป็นพื้นลายหินอ่อนสีขาว
ที่วางตู้เย็นด้วย
ตัดด้วยบัว PVC นะครับบัวเชิงผนังนะครับ ส่วนฝ้าเพดานนะครับฝ้าเพดานของห้องครัวนี้ก็จะเป็นชนิดเป็นฉาบเรียบนะครับเป็นชนิดเรียบแล้วก็มีโคมไฟซาลาเปา1โคมคุณสมควรลำผิดก่อนนี้ <laughs> นะครับโคมไฟตัวนี้จะมีปรับได้3 step 3เฉดสีนะครับมี warm white daylight นะครับแล้วก็เอผสมกันเรียกอะไรไม่รู้
Original
อ๋อนี่เหรอ
Original Copy
นะครับ ส่วน ตู้ control นะครับของบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ห้องครัวนะครับ อยู่ที่ห้องครัวนะครับเป็นของยี่ห้อ G-Safe นะครับ ตู้ consumer
เมนเท่าไหร่ เมน 50
เมน 63
เมน63สำหรับสายเบอร์25แต่บางที่นะครับในของการไฟฟ้านะครับเมน63ใช้สำหรับเบอร์16มีการแก้ไขต้องเปลี่ยนลูก circuit ตัวเมนใหม่เจอมาแล้วหนึ่งหลังนะครับที่นายสิงห์นวลนะครับเขาบอกว่ารับโหลดในมันมีตารางรับโหลดอยู่นะครับทีนี้นะครับส่วนหลังบ้านนะครับประตูหลังบ้านเป็น UPVC เหมือนกันนะครับบานชุดเดียวกับประตูครัวที่จะเข้ามาในบ้านนะครับลูกบิดเป็นลูกบิดธรรมดานะครับ เดินออกมาข้างนอกนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือน ชานพักนะครับชานพักอาจจะไว้เครื่องซักผ้าหรือเอาไว้อะไรก็ได้นะครับปูด้วยกระเบื้องลายเดียวกับหน้าบ้านนะครับก็ <laughs> โล่งแห้งแต่ว่า นะครับทีนี้มีราวกระจกรอบราวกระจกสีดำนะครับเป็นราวกระจกสีดำทั้งหมดนะครับมีบันไดลงนะครับบันไดลง3ขั้นเหมือนกันนะครับตรงนี้1 2 3นะครับมี ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับสำหรับครอบครัวไม่ใหญ่มากนะ ก็สำหรับ2ห้องนอนก็2คู่นะครับประมาณทัก5-6คน นะครับอยู่ได้สบายๆแต่ใครเน้นห้องโถงโล่งๆก็หลังนี้ได้เลยฟังก์ชันครบนะครับโอเค ครับ โอเคเราก็เดินสำรวจเรียบร้อยครบทุกอนูของบ้านแล้วนี้ เดี๋ยวให้คุณสมควรปิดประตูหน้าต่างแป๊บนึงนะครับวันนี้ไม่ได้มีการส่งมอบนะครับเพราะว่าทางคุณส้มและก็ครอบครัวไม่ได้อยู่ยังอยู่กรุงเทพตอนที่ลงมาตอนที่จะรับมอบบ้านยังไม่เสร็จ 100% นะครับบ้านยังไม่เสร็จ 100% นะครับคือตอนนี้ก็คือรอมารับมอบอย่างเดียวนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะปิดทุกอย่างเพราะว่าเราเทสระบบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วน้ำไฟไปต่อให้เรียบร้อยแล้วรอน่าจะหลังปีใหม่นะครับทางราชการทำงานนะครับเดี๋ยว สุดท้ายนี้ผมจะได้พูดกับทางคนที่ไลฟ์สดนะครับวันนี้ โอเค off เลยไหม off เบรกเกอร์เลย
ดับตัวนี้แล้วค่อยออฟ
ฮะ
ดับก่อนแล้วค่อยออฟ
off ปิดหมดแล้วก็ off เบรกเกอร์
ก่อนไฟอะไรมัน
แล้วกุญแจหลังบ้านกับกุญแจเนี่ย
ต้องฝากยากเลย
ฝากไว้ นะครับทีนี้เดี๋ยวรอคุณสมควรนิดนึงนะครับ รอสมควรนิดนึง
กุญแจ
หมดแล้วใช่ไหมโอเคเอาเชิญนะเชิญครับผู้ใหญ่ อันนี้ลงสมัครรับเลือกตั้งว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับปีหน้าเลือกได้คุณสมควรนนท์โอเคครับก็ทุกอย่างก็ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ทางบริษัท PT Home Engineering จำกัดนะครับ ขอบพระคุณทุกคนในการติดตามนะครับขอบพระคุณคิวงานที่จองหลายๆหลังนะครับที่จองเข้ามา ทางสารคาม ทางบุรีรัมย์ อุดรนะครับทางบ้านไผ่อำเภอพลนะครับชนบทมันจายคีรีนะครับที่อยู่ในโซนที่ออฟฟิศอยู่นะครับสำนักงานที่ตั้งบริษัท PT Home Engineering จำกัดนะครับ เลขที่ 95 หมู่ที่ 2 นะครับตำบลใหม่ตะเคียนอำเภอแวงแก่นจังหวัดขอนแก่นนะครับสำนักงานใหญ่นะครับส่วนสำนักงานย่อยนะครับอยู่ที่อำเภอบุญชลิตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำนักงานมี2ที่นะครับวันนี้วันที่ 30 เดือน 12 2563 สำหรับผมนะครับผู้ดูแลงาน สำหรับคุณสมควรนะครับ คุณอนุชา นะครับคุณพัชรีออฟฟิศไม่ได้มานะครับเลี้ยงลูกนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกคน นะครับที่ ให้เกียรติทางบริษัท PT Home ทางผมได้ดูแลและควบคุมทั้งงานออกแบบงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ปีนี้ นะครับเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของการทำงานนะครับบริษัทเปิดวันที่3มีนา หยุดเยอะไป3มกราคม2564นะครับก็จะหลังจาก3มกรานะครับเราจะไปกันที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม นะครับอุดรธานีบ้านอาจารย์ทับทิมเสร็จจากบ้านอาจารย์ทับทิมนะครับเราก็จะมูฟไปอีกครับคนละโยชน์เลยครับ บ้านผู้กองติ๊กนะครับที่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับและส่วนงานที่ขึ้นใหม่งานที่ดำเนินการต่อไปงานที่เตรียมยกเสาก็ จะรันไปเรื่อยๆและก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ทุกวันนี้ก็คือลูกค้าที่เชื่อมั่นนะครับให้ทางเราได้ดูแลหลายๆอย่างนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเชิญคุณอนุชาขอบคุณสวัสดีปีใหม่ครับ
<laughs> ครับก็ ผมนะครับก็ อนุชานะครับก็เป็น คนพนักงานของ PT Home นะครับอีกคนหนึ่งก็วันนี้ปีใหม่ละก็ขอให้ลูกค้า นะครับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอบคุณ นะครับ
ส่วนคุณสมควรเชิญครับ
ไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้
ครับ
รวยๆมีความสุขครับผม
ครับ ครับโอเคส่วนสำหรับผมนะครับขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามขอบพระคุณหลายๆอย่างนะ ปีใหม่ปีนี้นะครับปีเริ่ม1 มกราคม 2564 นะครับขอให้ลูกค้าทุกคนนะครับขอให้ว่าที่ลูกค้าทุกคนนะครับอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อมีความสุขหลายๆครับสุดท้ายนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับปีนี้ค่อยเจอกันปีหน้านะครับสวัสดีครับ